กำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยสนธิกำลังสกัดจับการค้ายาเสพติดที่จังหวัดเชียงราย ประกอบด้วยกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด กองกำลังผาเมือง ปปส.ภาค 5 กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย สภ.แม่ฟ้าหลวง พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ติดตามขบวนการค้ายาเสพติดจนทราบว่ามีการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากมาจากพื้นที่ชายแดน ด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย จึงวางกำลังสกัดจับตามเส้นทางที่คาดว่ากลุ่มขบวนการจะใช้ในการลำเลียงยาเสพติดดังกล่าว จนพบรถยนต์ 6 ล้อยี่ห้ออีซูซุดัดแปลงคล้ายรถบรรทุกของทหาร และจากการตรวจค้นภายในรถพบถังน้ำมันขนาด 200 ลิตร 15 ถัง เมื่อเปิดดูภายในพบเป็นไอซ์หนักประมาณ 1,500 กิโลกรัม จึงตรวจยึดเอาไว้และจากนั้นมีรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ดเอเวอเรสต์ติดป้ายทะเบียนร1507 กทม มีชาย 2 คนหญิง 1 คนอยู่ในรถค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบคนในรถได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่จนปะทะกันทำให้ชาย 2 คนถูกอาวุธปืนบาดเจ็บ ทราบชื่อคือนายสำราญและนายอำนาจ เจ้าหน้าที่จึงนำส่งโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวง ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดอาวุธปืนสั้นขนาด 9 มม. 2 กระบอกและยังจับกุมขบวนการดังกล่าวเพิ่มอีก 4 คน ขณะกำลังขับรถผ่านด่านตรวจแยกอีก้อ ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวง ซึ่งยังอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลไปถึงเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม โดยมีพันเอกมีชัยนินศาสตร์ รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเปิดเผยว่า การสกัดกั้นการจับกุมครั้งนี้ เป็นการบูรณาการร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย เพื่อสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้ทะลักเข้าไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศจนสามารถสกัดยาเสพติดในครั้งนี้ได้ ในส่วนรถบรรทุกที่ใช้ในการลำเลียงยาเสพติดครั้งนี้ไม่ได้เป็นรถของทางราชการ แต่มีการดัดแปลงทำสีให้คล้ายกัน และใส่แผ่นป้ายทะเบียนปลอมขึ้นมา เพื่ออำพรางเจ้าหน้าที่ แม้กระทั่งอุปกรณ์ภายในรถ เบื้องต้นทราบว่าผู้ที่ถูกจับกุมทั้งสองคน เป็นอดีตทหารรบพิเศษในพื้นที่จังหวัดลพบุรี แต่ถูกปลดจากราชการแล้ว นอกจากนี้ก็ยังพบชุดฝึกอาวุธปืน AK เครื่องกระสุนและระเบิดลูกขว้างอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานชุด EOD เข้าทำการตรวจสอบและเก็บกู้ต่อไปค่ะ